คุณผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยในเรื่องของสุขภาพกันนิดนึงนะครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้โอ้โหเรารู้จักกับท่านเนี่ยมานานเลยทีเดียวในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับเดินทางไปต่างประเทศเดินทางก็ไปหลายละต่อหลายที่มีหลายต่อหลายรายการบางทีเห็นอยู่ในละครบ้างเนี่ยนะครับคิดว่าอาจารย์เนี่ยก็คงจะเป็นคนที่แบบโอ้โหสุขภาพแข็งแรงมากๆเลยทีเดียว แต่มีวันหนึ่งครับก็เกิดภาวะวิกฤตทางด้านสุขภาพกับอาจารย์ หายจากหน้าจอไปสักพักหนึ่งเลยทีเดียว แต่วันนี้เนี่ยนะบอกเลยว่ากลับมาพร้อมกับสุขภาพที่แข็งแรงเหมือนเดิม อาจารย์มีเคล็ดลับอย่างไรมาพูดคุยกันนะครับ กับอาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
นี่ฮาวนี่ฮาวนี่ฮาว
อาจารย์คะอาจารย์ทำยังไงอ่ะอาจารย์น่ะแอบรู้อายุมาแต่ว่าดูไม่ถึงแบบที่เราแอบรู้ทำยังไงถึงดูดีดูมี
นะ
ปีหน้า
สุขภาพดีแบบนี้
ปีหน้าเจ็ดสิบแล้วคะแนนหกสิบ้เก้าตอนนี้เนี่ยนะอะไรก็ไม่กลัวถึงไหน
โอ
ถึงไหน
ถึงกัน
ค่ะ
ถึงกัน
เออฝนตกฟ้าร้องไปหมด
แต่ก่อนหน้านี้ไม่ใช่ใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่ต้องย้อนกลับไปตอนหกสิบห้า
ครับ
ค่ะ
เนาะคราวนี้อาจารย์วันนี้ก็ชะล่าใจก็
อืม
มั่นใจตัวเองสุขภาพดีมาตลอดชีวิต
ค่ะ
อืม
อยู่ดีๆอาเอกอาโอ
ครับ
มันไม่มีแรงไปเฉยๆ
อืม
พอไม่แรงเสร็จปุ๊บเนี่ยเออก็
อืม
ไม่กล้าขับรถแล้วนะ
ค่ะ
ขับรถนี่ก็จะสั่นไปหมดแล้วนะครับ
ครับกลัวเดี๋ยวเกิดอันตรายใช่ไหม
ใช่แล้วก็ไม่กล้าไปไหนเลยก็ต้องอยู่บ้าน
ได้ไปหาหมอไหมคะ
ครับ
เอายังมาก่อนพออยู่บ้านนี่ก็เอ๊ะเราเป็นอะไรนะเราไม่เคยเป็นนี่นะกลางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับนะ
ค่ะ
อืม
กระสับกระส่ายสะบัดร้อนสะบัดหนาวเออ
อืม
อืม
ผิวนี่ก็แห้งลงไปอะไรอะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือนที่ชาวจีนบอกว่าอะไรนะ พลังมัน
เออมันมันหืดไป
มันหืดไป
พลังชี่อย่างนี้ไหม
คือหมายความว่าเลือดลมมันอ่อน
เลือดลมอ่อนอ่า
อืม
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เมื่อก่อนกินอะไรก็อร่อยไปหมด
ค่ะ
ครับ
อุ้ยน่ากินนั้นปากฝาดปากเฟื่อน
อืม
มันไม่หมดมันบ่แซบมันบ่แซบ
อืมมันบ่แซ่บ
อืม
<laughs> ก็
<laughs>
<laughs>
มีวัน
ไม่อร่อย ไม่อร่อย
เมื่อวันนี้ก็ฝืนกินนะก็เนี่ยก็อ่อนเพลียมากแต่ก็ต้องฝืนกิน
ฮะ ครับ
ระหว่างที่ฝืนฝืนเนี่ยฟุบกับโต๊ะเลย
โอ้โห
โอ้
พอฟุบกับโต๊ะโชคดีมากโชคดีมากที่หลานวันนั้นเห็นพอดี
อืม
อืม
หลานรีบคว้าตัวแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลเลยพอส่งโรงพยาบาลเสร็จปั๊บหมอก็จับตรวจทุกอย่างอ้าวน้ำตาลดีไขมันดีความดันดี
อืม
everything ดีหมด
อ่า
เออไม่เป็นอะไรเลยนะ
แล้ว
ปรากฏว่าหมอก็หมอเคาะเลยนี่แหละวัยทอง
อ
วัยทองแล้วนะคำว่า
ื ม
growth hormone ไม่ต้องคิดแล้วนะตอนนั้นหกสิบห้า growth hormone มันไม่มาแล้วตั้งรุ่นรุ่นนี้ยังมีอยู่
โกรทฮอร์โมนก็ทำให้เราดูเด็กอะไรเงี้ยอ้าววัยรุ่น
<laughs> อ่าประมาณนั้นแล้วก็ ที่สำคัญหมอก็บอกเลยนะว่าอวัยวะภายในของเราเริ่มเสื่อมถอยละ
อืม
อืม
แล้วพอเสื่อมถอยเสร็จปั๊บมันจะทำงานไม่เต็มที่ละ
ค่ะ
อืม
ตับไตหัวใจม้ามปอดพวกเนี้ยอะไรก็มันก็จะเสื่อมลงไปแล้วนะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างคือที่อันนึงที่น่ากลัวมากคือเสี่ยงที่จะติดโรคอีกเสี่ยงที่จะไม่สบายอีกเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานอีกเสี่ยงที่จะเป็นความดันเนี่ยเอออย่างเงี้ย
พอร่าง ร่างกายพอมันอ่อน อ่อนแอใช่ไหม
อะไรก็มา
อ่อนแอ
อาจารย์
แอทแทกเรามันจะโจมตีเราไง
อ่า
ทุกอย่างพร้อมมาทำให้เราเ
ใช่
ถูกต้อง
ป็นหนักขึ้น
แล้ว
กลัวมาก
มันสู้ไม่ได้อะร่างกายสู้ไม่ได้ครับ
มันแย่อยู่แล้วนะแล้วถ้ามันมีอะไรอย่างนี้ขึ้นมาก็แย่ลงไปอีกนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
เอาละคราวนี้เนี่ยก็วันนั้นก็โอ้โหแล้วก็เห็นหลานเนี่ยวิ่งวุ่นสุดฤทธิ์แต่ละ
อืม
หลานแล้วก็เรียนปริญญาโทเดี๋ยวมันมันจะไปอังกฤษแล้วนะ
อืม
ค่ะ
เออเดี๋ยวมันจะไปอเมริกาแล้วเนาะแล้วใครจะมาดูแลเรา
อืม
อืม
เมื่อก่อนเราเคยเป็นที่พึ่งของหลานเดี๋ยว
อืม
ค่ะ
นี้หลานต้องมาเราต้องเป็น เอาไม่ใช่เมื่อก่อนเราเป็นที่พึ่งของหลานเดี๋ยวนี้เราต้องพึ่งหลาน
ใช่
เราต้องพึ่งหลาน
อืม
เออ รับไม่ได้รับ
อ่า
ค่ะ
ไม่ได้ถ้าเรามีลูกเบ่งออกมาเองนะก็โอเคนะ
ฮะอ่าฮะ อืม
ค่ะ
อ่า
เนี่ยเราไม่ได้เบ่งเนี่ย
เป็นหลาน
<laughs>
<laughs> เป็นหลานลูกน้องสาวเกรงใจ
เออ ครับ
เอาเนาะแล้วอนาคตก็ยาวไกล
ค่ะ
อืม
บอกไม่ได้แล้วนะเมื่อก่อนเราเป็นคนที่มีคุณภาพเรามีคุณค่าเราต้องเอาคุณภาพของเราคืนมาเราเอาคุณค่าของเราคืนมา
อืม อืม
อันนี้ก็ทำยังไงดีเราก็ต้องมองหารอบตัวเราละมอง
อืม
ครับ
อืม
ไปมองมาอุ้ย ก็ในตัวเรามีความรู้เยอะแยะนี่
อ่า
อืม
เรื่องจีนศึกษาไง
ค่ะ
อืม
เออแล้วคนจีนก็สอนไว้แล้วนะว่าสมุนไพรจีนเนี่ยจีนเป็นเจ้าสมุนไพรนะ
ครับ
ค่ะ
อินเดียก็เป็นเจ้าสมุนไพรนะ
อืม
อ่าฮะ
ไทยเราก็ไม่ได้แพ้นะเออนะพอเสร็จปุ๊บเนี่ยสมุนไพรก็มีสามหมวดก็จะมีหมวดพืชหมวดสัตว์กับหมวดแร่ธาตุ
อ่าใช่ อืม
ค่ะ
อืม
ไข่มุกเคยได้กินเขากินไข่มุกไหม
อืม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 
เออหน้าไข่มุกก็คือแร่ธาตุไง
อืม อ
อ๋อ
คราวนี้เสร็จปุ๊บอาจารย์ก็เลือกก็เลือกนะก็ก็นึ่งนั่งเลือกนั่งเปิดตำราก็หยิบขึ้นมาหนึ่งตัวเลยคือถั่งเช่า
ืม ค่ะ
ถั่งเช่านี่ก็เป็นสมุนไพรที่เป็นทั้งพืชและเป็นทั้งสัตว์
อ๋อ ครับ
เป็นตัวเดียวเท่านั้นเองนะที่ฟ้าดินสร้างแล้วก็เป็นพืชและเป็น
อืม
พืชและสัตว์
สัตว์ใช่ใช่ใช่
ในตัวเดียวกัน
ยังไงคะอาจารย์เป็นพืชและสัตว์ยังไง
ถั่งเช่านี่ก็คือ
เออหน้าหน้าหนาวก็จะเป็นหนอน
อ่าฮะ
อืม
หน้าร้อนก็จะเป็นหญ้า
อ
อืม
เออเรื่องที่เรากินเขาเนี่ยคือเขาเป็นเป็นหญ้าแล้วนะ
ืม
อืม
อ่ะแล้วก็เสร็จแล้วบอกอืมโอเคนะแล้วก็มากินเลยนะครับ
ค่ะ
ศึกษาเลยใช่ไหมอาจารย์
ศึกษาเลยโดย
ว่าแบบจะดียังไง
โดยเฉพาะเนี่ยในตำราบอกเลยเขาจะช่วยเรื่องเครื่องในของเราดี
โอ้ก็เหมือนกับที่
อืม
เออ
หมอบอกว่าโอ้โหพวกอวัยวะภายในมันเสื่อมไปไง
เออมันอ่อ นั้นนะก็บอกเลยว่าเครื่องในของเราดีนะครับก็เอาเลยก็เอามากินเลยนะครับ
มันต้องฟื้นฟู อืม ครับ
พอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่นาน
เป็นไงฮะ อืม
ไม่นานเนาะเออไม่ต้องเป็นเดือนแต่มันแค่เป็นอาทิตย์เอง
สังเกตอะไรเกิดขึ้นกับอาจารย์มั้ง
หลับสนิทมาก
อ๋อ
หลับสนิทแบบหลับตลอดไม่ต้องลุก
แต่จริงๆแล้วเนี่ยการนอนการนอนนี่เป็นสิ่งสำคัญนะคะอาจารย์
ลุกขึ้นมาฉี่เลย สำคัญมากและตอนหลังก็มาดู
ใช่
อืม
ทีวีนะพวกหมอโรงพยาบาลต่างๆบอกอุ้ยโดยเฉพาะคนอายุมากเนี่ยจะต้องหลับตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสี่คือ
อืม อ่า
อืม
โกรทฮอร์โมนมันจะมาเ
อ่าอ่า
ค่ะ
ห็นไหมพอหลับเสร็จปั๊บอุ้ยเราเริ่มเรี่ยวแรงมา
ใช่ครับ อ๋อเริ่มดูแลตัวเองได้ละ
อ่าเริ่มดูแลตัวเองนะแล้วตอนที่ตอนที่เอ่อแย่ๆตอนนั้นเนี่ยผมก็จะร่วงผิวก็จะแห้ง
ใช่ไหมฮะ อืม อื
ค่ะ
มอืม
ไม่มีกระจิตกระใจแต่งตัวเลยตอนนั้น
ค่ะ
อะไรพอเริ่มมาละอะละเริ่มว่าเราจะเดินไปปากซอยได้ละ
อ่า
ไปซื้อโจ๊กมากินเองได้ละ
อืม
อืม
อ่า
เออแล้วค่อยๆละแล้วก็ค่อยๆเราก็เริ่มแล้วนะก็เริ่มขับรถไปเยาวราชละ
อืม
อื
อืม
เออไปกินโน่นกินนี่ที่เราชอบ
ม
อืม
<laughs> ไปซื้อทุเรียนมากินด้วย <laughs>
เอ๊ะ
เออ
นานๆทีนานๆทีได้ <laughs> ใช่ไหมฮะ
เออนะ ใช่
อาจารย์ทานทีละเม็ดใช่ไหมคะ
อะไรฮะ
ทุเรียนนะคะทีละเม็ดใช่ไหมคะ
เจลลูก <laughs> เอาละครับไม่เสร็จปุ๊บเนี่ยก็พอเราได้ผลแล้วใช่ไหมเราก็สามารถมาออกทีวีได้ละแล้วก็ไปเที่ยวเมืองจีนได้ละแล้วก็กลับมาอืม
<laughs> ทีละลูก ครับ อืม อืม กลับไปในการเดินทางได้แบบไกลๆได้เหมือนเดิม
เออกลับมาเล่นละครเลยไปเดินเป็น
แรงมา
อืม
สิบกิโลได้เลยอ่ะพอเราได้ผลใช่ไหมเราก็แนะนำเพื่อนๆรอบตัวเราไอ้พ
โอ้โหเป็นสิบกิโลเลย ครับ อ่า
ค่ะ
วกหกสิบเจ็ดสิบนี่แหละตัวดีก็เริ่มละก็ก็เริ่มอ่อนเหมือนเราไง
อืม ครับ
ค่ะ
เราก็เอาไปแล้วก็เพื่อนเราบางคนเนี่ยเขาไม่ใช่มีแค่ว่าใบทองนะเขา
อืม
อืม
ยังมีนู่นมีนี่ไอ้นี่เกินไปไอ้นั่นเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
น้ำตาล
เอออะไรประมาณนั้นเออพวกนั้นแหละก็เลยให้เขาเนี่ยไปลองพอลองเสร็จว่าอู้เขาก็กลับมาเลยกลับมา
เบาหวาน อ๋ออ่าฮะ
thank you เราพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็แนะนำคนอื่นๆอ่ะก็ได้ผลอีกนะครับแนะนำเนี่ยเนี่ยคนอื่นๆที่ไม่แนะนำเราก็ดีใจมากปลื้มมากที่เราเนี่ย
อืม อืม อืม
เนาะได้ไปช่วยเขา
ได้ช่วยเขาแบ่งปันกัน
ท่านผู้ชมครับถ้าเป็นอะไรอย่างอาจารย์วิโรจน์อย่าท้อนะเราจะต้องลุกขึ้นมาสร้างคุณค่าตัวเองต้องตั้งเป้าหมายว่าเราต้องเป็นที่พึ่งให้ลูกหลาน
อ่า โอ้ใช่ไหม
อืม
เจ็ดสิบแล้วจะต้องแข็งแรงแบบนี้นะครับ
นี่เนี่ยนี่รูปรูปต่างๆนี่คือไปถ่ายที่ไหนฮะ
คือผู้ที่อาจารย์วิโรจน์ไปแนะนำเขา
อ
อ
อ๋อเป็นแนะนำ
ืม
่าเออแล้วเขาก็สบายดีนะครับแล้วก็ปัญหาของทุกๆคนเนี่ยแก้ได้นะอย่าท้อถอย
เพื่อนๆอ่าฮะ อ่า
ค่ะ
ดูอย่างอาจารย์วิโรจน์เสียเห็นไหมลุกขึ้นมาได้แต่งตัวเป็นวัยรุ่น
ค่ะ
คือบางคนบอกว่าโอ้พอเจ็บป่วยแล้วมีความรู้สึกว่าโอ้มันเป็นคงเป็นโชคชะตาโอ้มันก็นั่งเศร้านั่งท้ออยู่อย่างนั้นอ่ะเออ
เออ เดี๋ยวเรากู้มาเองเดี๋ยววันนี้อาจารย์วิโรจน์มาแล้วเนาะ